คณะกรรมการสถานศึกษาบ้านนายางและชาวบ้านนายางที่รักทุกท่านนะครับ ผมเองในวันนี้ก็อดปลื้มใจแทนโรงเรียนบ้านนายางไม่ได้ที่พวกเรานะครับโดยเฉพาะชาวบ้านนายาง มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ไม่ใช่มาแค่วันนี้นะครับจริงๆแล้วอยากกราบเรียนท่านประธานนิดหนึ่ง พวกเรา นะครับหลังจากได้รับทราบ ว่าจะมีการประเมินผลโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับเป็นโรงเรียนต้นแบบ พวกเราก็ทำงานหนักกันมาตลอดนะครับชาวเราชาวนายางทุกคนก็ช่วยกัน ก็ก่อน ก็ถ้าจะ ดีไม่ดีอย่างนี้นะครับก็ก็ขึ้นอยู่ชาวนายางนะครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการเองวันนี้ท่านมาด้วยใจท่าน ผมก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าท่านคณะกรรมการเห็นการทำงานของพวกเราแล้วความเหน็ดเหนื่อยของพวกเราแล้วท่านคงจะให้เรา ผ่านนะครับ ครับ พี่น้องว่าไงครับผ่านไม่ผ่านครับ อย่างนี้ท่านประธานก็คงจะไปไหนไม่ได้แล้วนะครับเราล็อกท่านไว้แล้วล็อกผลโหวตไว้แล้วครับ ก็นะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับก็เมื่อกี้มีท่านผอ.โรงเรียนบางไคล้ท่านมีธุระภารกิจด่วนนะครับจะเห็นว่าท่านกลับไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือแล้วท่านก็กระซิบผมไปแล้วนะครับว่า ท่านให้ผ่านแล้วนะครับส่วนคนอื่นท่านยังไม่รู้นะครับก็ นะครับก็ต้องขอขอบคุณก็กล่าวแทนความรู้สึกในฐานะที่ผมเป็นกรรมการประธานสถานศึกษาที่นี้นะครับได้เห็นการ การแสดงออกของเด็กโรงเรียนบ้านนายางในวันนี้การ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะการพูดภาษาอังกฤษนะครับซึ่งถือว่า เป็นนิมิตหมายใหม่นะครับของโรงเรียนบ้านนายางเรานะครับเห็นเด็กแล้วเก่งกว่าสมัยที่ผมเรียนอยู่มากมายนะครับพวกเราหลายๆคนก็คงจะเห็นด้วยกับผมอย่างนั้น นะครับท่านประธานเองก็คงจะเห็นด้วยนะครับเมื่อกี้ท่าน พระเองท่านก็เข้ามา present มาถามปัญหาต่างๆกับญาติโยมตรงนี้ท่านก็ได้รับคำตอบที่ถูกใจนะครับ ว่าหวังว่านะครับท้ายที่สุดนี้นะครับกระผมเองก็ ต้องขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ช่วยกัน ให้โรงเรียนบ้านนายางมีวันนี้และ ยังจะต้องมีอีกในวันข้างหน้านะครับโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาพวกเราก็ต้องพร้อมใจกันพร้อมเพรียงกันอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะจัดงานนะครับบัณฑิตน้อยแล้วก็กลางคืนมีงานประจำปีนะครับ ครับสุดท้ายที่สุดครับก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เรา ผ่านในวันนี้นะครับขอบคุณครับ